สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้กะขั้นแรกเด้อ ข้อยสิมาต้มตีนไก่เด้อ ข้อยสิเฮ็ดเมนูหยังว่าติ มื้อนี้ข้อยสิเฮ็ดขนมเส้นตีนไก่จ้า อ้าว นี่เด้อพี่น้อง ข้อยก็เอาตีนไก่ไปต้ม ข้อยสิบอกว่าตีนไก่ข้อยบ่ทันละลายเด้อพี่น้อง ที่ข้อยได้เอาไปต้มน่ะ จั่งหาเอาออกมาก็ฟรีซ ต้มแล้วแล้วข้อยก็สิเอาไปล้างคือเก่าละจ้า บาดนี้ข้อยก็สิเอาเคี่ยงมาต้มเด้อพี่น้อง เคี่ยงข้อยน่ะต้มไปนี่ก็ข้อยสิบ่มีหัวกระชายเด้อพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้ซื้อจ้า ต้มเสร็จแล้วนะจ๊ะ ข้อยก็เอามาปั่นนะจ๊ะ เพราะมันเป็นเมนูกะทันหันจ้า เมนูกะทันหันนี่ก็คือ ตอนแรกสิเฮ็ดข้าวมันไก่พี่น้อง บาดนี้คุณสามีน่ะอยากกินขนมเส้นว่าซั่นว่า ก็เลยกะทันหันจ้ะพี่น้อง บ่มีทั้งกระชาย บ่มีทั้งต้นหอมจ้า อ้าว พอต้มเสร็จแล้วก็เอามาใส่น้ำประมาณนี้นะ จะใส่รวมๆกันไปเลยจ้ะ หลังจากตั้งแก๊สเสร็จ เฮ็ดง่ายๆจ้ะพี่น้อง แล้วก็ใส่คือเก่าจ้ะ ปลาร้าพี่หม่ำคือเก่า จะได้แซ่บ แล้วก็ปรุงเครื่องคือเก่า ชูรส เกลือ น้ำตาลนะจ๊ะ แล้วก็รสดีนะจ๊ะ ใส่มันลงไป ใส่หลายแซ่บหลายนัวหลายจ้า อ้าว ก็ประมาณนี้นะจ๊ะ อ้าว เสร็จแล้วก็เดือดแล้วเด้อพี่น้อง เดือดแล้วปลากระป๋องข้อยก็บ่ปั่นเด้อจ้ะพี่น้อง ข้อยก็สิเอามาบดๆๆๆๆใส่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง ให้มันได้มีตอนปลากระป๋องนำ นัวๆจ้ะ นัวๆทั้งเครื่องแล้วก็นัวๆทั้งปลากระป๋อง แล้วซิมเบิ่งจ้ะพี่น้อง อ้าว พอซิมเสร็จก็ขอเพิ่มปลาร้าอีกนิดนึงจ้ะ เพราะว่ามันจืดเนาะจ้ะ อ้าว มักปลาร้าหลายๆมันจั่งแซ่บเด้อ นี่ล่ะเขาเอิ้นว่าเมนูเปลี่ยนแปลงจากข้าวมันไก่มาเป็นขนมจีนตีนไก่ปลากระป๋องเลยจ้ะ แล้วก็ใส่ลูกชิ้นพร้อม อ้าว ตามด้วยลูกชิ้นแล้วก็ใส่ลงไปนะจ๊ะ เอาเดือดแล้วเสร็จแล้วนะพี่น้อง ก็ประมาณนี้นะจ๊ะ อ้าว ข้อยขอใส่ใบมะกรูดเพิ่มหน่อยนึงเด้อพี่น้อง เพราะว่าข้อยบ่มีหอมเนาะ ก็ยังว่าล่ะเมนูเปลี่ยนแปลง ก็เลยต้องใส่ใบมะกรูดเพิ่มจ้ะ เสร็จแล้วข้อยก็มานี่จ้า มาลวกขนมเส้นนะจ๊ะ ลวกไว้ให้คุณชายกลับมากินมื้อแลง แต่ข้อยเฮ็ดไว้มื้อเช้านี่ล่ะจ้ะพี่น้อง เอา ลวกไปลวกมามันก็เริ่มเดือดแล้วเนาะพี่น้อง อืม ก็ได้ประมาณนี้แหละจ้า เอา เดือดแล้วก็เช็คเบิ่งจักหน่อยจ้ะ เอา สุกแล้วเนาะพี่น้อง แล้วก็ไปเท เทเสร็จแล้วก็ได้ประมาณนี้ล่ะจ้ะ จัดไว้ให้คุณชายมื้อแลง เทิงผักเทิงอะหยังเด้อจ้ะพี่น้อง ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้า